นี่คือคลิปรีวิวกระเป๋า Alpaka Element Tote Size L นะครับ Tote Alpaka เนี่ยเป็นที่ฮิตฮอตแบบฮอตจนไม่รู้จะว่าไงแล้ว คนใช้แล้วชอบกันมากครับ แล้วก็ขายดีมากเป็นอันดับต้นๆของร้านเราเลยนะ ทีนี้จาก tote รุ่น Standard เนี่ยเขาก็ออกตัว tote ออกมาใหม่นะฮะ มีไซส์ S กับไซส์ L ไซส์ S ก็จะเป็นรุ่นที่เล็กลง ไซส์ L ก็จะใหญ่กว่ารุ่น Standard ซึ่งวันนี้ผมมารีวิวตัวนี้ครับ ที่เป็นรุ่นไซส์ L ก็คือใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้เลย หน้าตาของมันเนี่ยมันประมาณนี้เลย ตัวกระเป๋า tote ใหญ่บิ๊กบึ้ม ข้อดีของกระเป๋า tote Alpaka คือมันแข็งแรงทนทานครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยสามารถจะใช้มันเป็นกระเป๋าที่ใส่ของเกี่ยวกับ production ได้เวลาที่ออกมาแบบนี้ คือบางทีเราแบบเฮ้ยอยาก low profile อ่ะไม่ได้อยากใส่กระเป๋ากล้องหรอกแล้วของมันก็แบบเออมีไม่กี่ชิ้นไม่ได้แบบแยกชิ้นมากมาย ผมใส่ tote แบบนี้เข้ามาเลยแบบใหญ่ ๆ เลย ตอนนี้ผมใส่มาแบบหนักมากๆนะคุณดูสายนะ สายเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรง รับน้ำหนักได้แบบนี้ มันทำให้ผมสบายใจมากที่จะใช้ tote ใบนี้ใส่ของหนักๆ แล้วสายสำหรับ tote ใบใหญ่แบบนี้เขาก็ทำให้สายเนี่ยมันยาวขึ้นมาด้วยนะครับ มันก็จะสะพายง่ายมาก เดี๋ยวผมลองสะพายให้ดู เวลาสะพายเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ให้ดูก่อน ความใหญ่ของมัน แต่ถ้าสมมติว่าคุณน่ะใส่ของหนักๆมากๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้สะพายนานๆนะเดี๋ยวไหล่ทรุดนะแต่ให้ดูก่อนว่าเออมันสะพายได้แบบเนี้ยแบบใหญ่บิ๊กบึ้มอ่ะคือข้อดีอ่ะมันไม่ใช่แค่ใส่ของได้เยอะนะฮะแล้วคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ใส่ของเยอะแล้วผมก็ไม่ไหวมันหนักคือบางทีเนี่ยเรามีของที่ไม่หนักแต่มีขนาดใหญ่ๆ อย่างเช่นพวกเสื้อพวกอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้หนักหรอกแต่มันฟูๆใหญ่ๆอ่ะมันก็สะดวกนะที่จะใส่ในเป้แบบนี้หรือว่าไปซื้อขนมถุงที่มันแบบพองๆเงี้ยหลายๆถุงเนี่ยเอามาใส่ในเนี้ยมันใส่ได้ครับแล้วมันก็ไม่หนักด้วย มันก็แล้วแต่การใช้งานของเรานะฮะอ่าแต่ว่าวันนี้ผมใส่มาเป็นอุปกรณ์ production มาดูกันก่อนว่ารอบๆกระเป๋ามีอะไรบ้าง เขาก็จะมีช่องหน้าเป็นแม่เหล็กด้วยนะปึ๊กแปะเข้าไปได้ คุณจะใส่โทรศัพท์มือถือแบบนี้ก็ได้ นี่ กว้างๆใหญ่ ๆ เลยครับ แล้วก็แปะเข้าไปเนี่ยครับ มันกว้างมาถึงตรงนี้เนี่ยความกว้างมันเนี่ยแบบนี้เลย ใส่ iPad mini ได้อะนอกจากช่องด้านหน้าเขาก็มีช่องด้านหลังด้วย ใหญ่เหมือนกันขนาดเท่ากัน แต่ว่าช่องด้านหลังไม่ได้เป็นแม่เหล็ก ทีนี้ผมอยากให้ดูว่าผมใส่อะไรมาในกระเป๋า Alpaka Element Tote Size L ใบนี้บ้าง อย่างแรกเนี่ยผมใส่เสื้อแจ็คเก็ตมาเผื่อไปเข้าไปที่หนาวๆ แล้วก็ใช้ใส่แบบเพื่อกันอุปกรณ์เนี่ยมันกระแทกกัน แล้วก็มีนี่ครับ gimbal ครับ ดี เจ ไอ อาร์ เอส สี่ mini ใส่ตรงช่องตรงกลางนี่แหละ แล้วก็มีกล้อง Alpha เซเว่น เอส Mark ทรี ติดเลนส์ เอฟ อี ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ จี แล้วก็ ไมค์ Wireless นะฮะ แล้วก็ Variable เอ็น ดี Filter ของ เอช แอนด์ วาย Rewarding ปุ๊บก็ใส่ในซองแบบนี้ อันนี้ผมใส่มาช่อง main อันนี้คือช่อง main นะ ใหญ่ขนาดที่ผมใส่ของเมื่อกี้ได้เลยนี่ทั้งหมดนั้นอยู่ในช่อง main นะ ที่เหลือเขาจะมีช่องใส่โน้ตบุ๊กครับ สามารถใส่โน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด นิ้วได้นะฮะ แต่ว่าผมใส่มาพร้อมกับซองโน้ตบุ๊ก sleeve ของนิดโน้ตบุ๊กที่ผมใช้ก็เป็น MacBook Air เอ็ม ทู ซึ่งช่องนี้เขาจะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กโดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยทำเป็นช่องแบบยาวๆแบบนี้ แล้วตรงนี้เขาจะเป็นแบบทำแข็งๆอ่ะเป็นพลาสติกอยู่ข้างใน ส่วนช่องด้านข้าง ปกติเราไว้ใส่ขวดน้ำใช่ไหมผมใส่ขาตั้งกล้อง Sirui Traveler เอ็กซ์ ไอ ติด plate Ulanzi Uka เข้าไปด้วย แล้วก็ช่องอีกข้างหนึ่งอันนี้ผมมาถ่ายคอนเทนต์กับน้องกัน ก็เลยเอา Ulanzi เอ็ม ที สี่สิบสี่ เป็นตัวจับโทรศัพท์มือถือปึ๊บแบบนี้เอามาจับโทรศัพท์มือถือถ่ายงานให้น้องกันนะ แล้วก็ ขาตั้งอันนี้ด้วยสำหรับติดกล้อง full frame ได้ Ulanzi เอ็ม ที สี่สิบเจ็ด นะครับ ติดกับเพจ โฟร์ Cam อุปกรณ์ production ยังไม่หมดแค่นี้ ตัว tote เนี่ยเขายังมีช่องเล็กเป็นช่องแยกอีก สอง ช่อง อันนี้ผมใช้ใส่ power bank กับสายชาร์จ ตัวนี้ power bank Cuktech นะครับ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์อาวชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมกับสายชาร์จ ชาร์จ MacBook Air เอ็ม ทู ได้ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็ใส่อันนี้ครับ อุปกรณ์ production อันนี้เป็น tripod ของ ดี เจ ไอ อาร์ เอส สี่ mini แล้วอันนี้ก็เป็น Osmo Pocket สามสำหรับถ่าย backstage ตอนผมทำงาน แล้วก็มีไมค์ shotgun อี ซี เอ็ม บี วัน เอ็ม อันนี้ก็จะเป็นไมค์สำรองเผื่อไมค์ wireless ผมมีปัญหาแบตหมดอะไรเงี้ยก็จะมีไมค์ shotgun ให้ใช้ ผมต้องพกติดตัวอยู่ตลอด ทั้งหมดนี้นะครับ อยู่ในกระเป๋า Alpaka Elements Tote Size L ใบนี้ใบเดียว นอกจากใส่ของได้ขนาดนี้แล้วนะฮะเขาจะมีจุด hook carabiner ตรงสายเนี่ยทั้งหมด สี่ จุด อันนี้ผม hook ตัว Ulanzi เอ็ม เอ สามสิบ เข้าไป ตัวนี้จะเป็นขาตั้งมือถือใช้เป็น selfie stick ได้ แล้วก็ใช้ตั้งบนโต๊ะได้ เป็นแบบนี้ ถ้ามือถือคุณมี MagSafe ก็ติดเข้าไปได้เลยปุ๊บแบบนี้ เป็นแนวนอนแนวตั้งได้หมดนะครับ แล้วถ้าคุณอยากใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วย อุปกรณ์ production ล้วนๆนี่ไม้เซลฟี่หรือว่าแนวนอน แบบนี้ก็ใช้ได้ ผมห้อยติดเอาไว้เลยที่ตรงหูแบบนี้ปุ๊บสี่จุดก็จะมีตรงหูตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้กับตรงนี้ก็จะห้อย carabiner แบบที่ผมห้อยอย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมจะใส่ของกลับเข้าไปนะฮะ ของผมอ่ะก็คือใส่ขาตั้ง Sirui Traveler เอ็กซ์ ไอ เข้าไปก่อนเลยตรงช่องที่ใช้ใส่ขวดน้ำด้านข้างปึ๊บแล้วก็ขาตั้ง Ulanzi เอ็ม ที สี่สิบเจ็ด กับขาตั้ง Ulanzi เอ็ม ที สี่สิบสี่ เข้าไปที่ช่องขวดน้ำด้านข้างอีกข้างหนึ่งแบบนี้ อันนี้ต้องเอามาเพราะว่าน้องกัน request เลยครับ Ulanzi เอ็ม ที สี่สิบสี่ เนี่ยเขาชอบมาก แล้วก็ใส่โน้ตบุ๊กพร้อมโน้ตบุ๊ก sleeve เพราะว่าอุปกรณ์เซ็ตโน้ตบุ๊กทั้งหมดรวมทั้งอินเทอร์เน็ต พวกสายต่ออะไรพวกนี้มันจะอยู่ในโน้ตบุ๊ก sleeve ผมก็ใส่เข้าไปทั้งอันเลย แบบนี้ที่ช่องด้านหลัง แล้วก็ power bank ผมก็ใส่ไปที่ช่องย่อย สอง ช่องนั้น ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม กับไมค์ Shotgun อี ซี เอ็ม วี วัน เอ็ม แล้วก็ tripod ของ ดี เจ ไอ อาร์ เอส สี่ mini ใส่เข้าไปที่ช่องย่อยอีกช่องหนึ่งปึ๊บ และที่เหลือใส่ไปช่องตรงกลางนะฮะ เช่น Wearable เอ็น ดี Filter เอช วาย Lowering แล้วก็กล้อง Alpha เซเว่น เอส Mark ทรี ติดเลนส์ เอฟ อี ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ จี ใส่เข้าไปแบบปักเข้าไปแบบนี้เลยปึ๊บแล้วก็พวกไมค์ใส่เข้าไป แล้วตัวสุดท้ายก็คือ Gimbal ดี เจ ไอ อาร์ เอส สี่ mini ใส่เอาไว้ตรงข้างๆตรงนี้ อืมตอนนี้มันสภาพของเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือ power bank อยู่นี่ ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม อยู่นี่ ขาตั้งทั้ง สอง ตัวและ สาม ตัวเนี่ยอยู่ซ้ายขวา โน้ตบุ๊กอยู่ข้างหลัง กล้อง เอ เซเว่น Mark โฟร์ อยู่นี่ แล้วก็ ดี เจ ไอ อาร์ เอส สี่ mini อยู่นี่ ไมค์เมยก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ ทีนี้คุณก็อาจจะกลัวว่า เอ้ย ทุกอย่างมันจะไปครูดกับกล้องไหม เพราะเราไม่อยากให้อะไรมาครูดกับ body กล้อง ผมก็จะใช้แจ็คเก็ตตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ใช้เป็นเหมือนกับ partition ที่กันกล้องมันไปครูดกับ ดี เจ ไอ อาร์ เอส สี่ mini ผมเอาแจ็คเก็ตใส่เข้าไปเลย ให้เกิดความนิ่ม เพราะยังไงต้องพกแจ็คเก็ตไปอยู่แล้ว ใส่เข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บอืมนี่กันเรียบร้อยไม่ไปครูดกันแน่นอนนี่ตรงไหนที่มันจะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมไปครูดนะฮะผมก็เอาแจ็คเก็ตเนี่ยใส่กันเอาไว้เลย เรียบร้อยครับ แล้วช่องด้านหน้าใส่โทรศัพท์มือถือเข้าไป ปุ๊บกระเป๋าอุปกรณ์ production ของผม work มาก Alpaka Element Tote Size L ถ้าคุณอยากช้อปปิ้ง Alpaka Element Tote Size L คุณสามารถไปช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo dot com slash shop หรือใครสะดวกช้อปปิ้ง Lazada หรือช้อปปิ้งที่ TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ครับ หรือใครอยากไปลองจับกระเป๋า Alpaka Element Tote Size L ตัวนี้แบบตัวเป็นๆสามารถไปจับได้ที่ร้าน Alpaka เมกะบางนาชั้น สอง และถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะฮะผมอยากให้ลองทักไลน์มาที่ ไลน์ at ilovetogo เผื่อช่วงนั้นมีโปรโมชั่นแอดมินจะทำราคาพิเศษให้คุณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ